สวัสดีจ้า มื้อนี้จ้ามาพบกับเซลล์มีนาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มีนาอยู่หน้าร้านจ้า จะพามาเบิ่งเป็นตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ด้านหลังจ้า ใช่หมดเลย หลังร้านก็มีอีกจ้า มีให้เลือกเยอะ มีหลายราคาจ้า จะแล้วแต่ชั่วโมงการทำงานปีรถเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูหน้าร้านจ้า รายละเอียดโปรโมชั่นเป็นยังไงมาดูเลยจ้า
จ้า แอล สี่สิบ คันนี้เนาะจ้าเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี มือสองจ้า ตัวนี้เป็นรถมือสองจ้า เป็นรถปี หกห้าจ้า ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ชั่วโมงจ้า ตัวนี้ก็คือรถสภาพเดิมๆจ้า ตัวนี้จองกับเซลล์มีนาวันนี้จ้า จัดโปรพิเศษให้ดาวน์รับรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นจ้า วางรับรถ ห้าพัน ไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ ตัวนี้จะส่งได้สูงสุด หก ปีจ้ะ เป็นรายปี ราย หก เดือน หรือว่ารายเดือนลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยจ้ะ สะดวกแบบไหนจ่ายแบบนั้นจ้ะ ตัวนี้จะเป็นรถสภาพเดิมๆยังไม่ได้ตรวจเช็คจ้ะ ยางหลังเหลือเต็มยางหน้าเหลือเยอะจ้ะ อันนี้เป็นสภาพด้านหลังจาก ตัวเครื่องเนาะยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ตรวจเช็ค อันนี้คือเดิมๆจ้ะ ตัวนี้รถเกรด สอง เอ จ้ะ ไม่มีปัญหา รายละเอียดสีถลอกแบบนี้เนาะจ้ะ ทางร้านเก็บให้ใหม่จ้ะ แบบนี้คือขัดเก็บให้ใหม่จ้ะ ตัวนี้เบาะเนาะ ตัวนี้เอกสารจะใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน คนซื้อคนค้ำจ้ะ ใช้คนค้ำหนึ่งคน คนที่อยู่คนละบ้านเลขที่กับคนซื้อจ้ะ ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีได้หมดเลยจ้า บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สามารถยื่นประเมินได้แล้วจ้ะ สนใจคันนี้จ้ะ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สี่ สี่ เซลมีนาคูโบต้าบ้านดุงยินดีให้บริการจ้า